One, one one two song two, three three some four four C Five five Ha six six ho eight, eight, eight. Nine. Nine. Ow. Ten. Ten. Sip. La. Horse. Horse. Ma. Ma. Cow. Cow. Mwah. Mwah. Sheep. Sheep. Gah. Gah. Goat. Goat pet, pet. rabbit, rabbit. กระต่าย,กระต่าย. chicken, chicken. guy, guy. pig, pig. moo, moo. turkey, turkey. kai ngoan, kai ngoan. Goose. Goose. Han, han. Duck. Duck. Pet, pet. Uringo Jan. Urang utang, urang utang. Gorilla. Gorilla, gorilla. Chimpanzee. ชิมแปนซีชิมแปนซีคาบูชินลิงคาบูชินลิงคาบูชินโครเกดิลจระเข้จระเข้กูบรางูห้างูเห่าวสแนกงูงูฟรอกกบกบก็เอ๋ยก็ไก่ก็ไก่ ขอไข่อยู่ในเลา้าขอไข่ขอขวดของเราขอขวดขอควายเข้านะขอควายขอคนขึงขังขอคน ขอระคังข้างฝาขอระคังงองูใจกล้างองูจอจานใช้ดีจอจาน ชอชิงตีดังชอชิงชอช้างวิ่งหนีชอช้างซอโซล่ามทีซอโซชอเชืชอกคู่กันชอเชือ ยอหญิงโสภายอผู้หญิงดอชดาสวมพลันดอชดาตอปตักหุนหันตอปตักถอฐานเข้ามารองทอฐาน พอนางมนโทหน้าขาวพอนางมนโทพอผู้เท่าเดินย่องพอผู้เท่านอนเน้นไม่มองนอนเนนดอเด็กต้องิมีม์ดอเด็ก ต่อเต่าหลังตุง้งต่อเต่าขอถุงแบกขนขอถุงขอทหารอดทนขอทหารขอทงคนนิยมขอทงนอนหลงสวักไฟ นอนหนูบอบไ,ไม้ทับผมบอบไ,ไม้ปอปลาจ้ากลมปอบปลาปอพึ่งทำรังปอบพึ่ง หอฝาทนทานหมอฝาพอพานวางตั้งพอพานพอฟันจะอาจังพอฟันพอสัเพากลางใบพอสัเพาพอมาคุกครัหพอมา ยอ,อยักเกี้ยวใหญ่ยอ,อยักษ์รอเรือพายไปรอเรือรอลิงไปรา้ารอลิัวอลแหวนลงยา หัวแหวนสอสาลาเงียบเงาสอสาลาสอรือสีหนวดยาวสอรือสีต่อเสือดาวขะนองสอเสือ หอหีบใส่ผ้าหอหีบลอจุลาท่าพยองรอจุลาออ่างเนื้องนอง้องอออ่างหอนกฮูกตาโตหอนกฮูก Two, two song three, three, some, four, four, c five, five, ha, six, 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 seven, seven, ten eight, eight, bat nine, nine เก้นเจ็นเจสลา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 นึ้

Sheep get, get. Goat Goat Pet Pet Rabbit Rabbit Gretai, Gratai Chicken Chicken Guy guy Pig Pig Mew. mu turkey turkey kain nguang kain nguang goose goose han han duck duck pet pet orang urang utang orang utang กอลลกอริลลาลชิมแปนซีชิมปซีช <Snake. S 2> ิมแปนซีคา o n k e นลิงคาปูชินลิงคาบูชินโครกา d ด l ลจระเข้จระเข้ o บร a งูเห่างูเห่าส a นกงูงู f ร o กกบกบ

Pet. Rabbit. Rabbit. Gà tai, gà Chicken. Chicken. Gai, gai. Pig. Pig. mu, mu, Turkey. Turkey. Gai ngoang, gai ngoang. Goose, goose, han, han, duck, duck, pet, pet, orang utang, orang utang, gorilla, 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 chimpanzee, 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 capuchin, monkey. ลิงคาบูชินลิงคาบูชินโค <cod> รเคีจครเคีคูบรางูเห่างูเห่าสแนกงูงูฟร็ <Frog. S 1> กอกกบกบ